ดูบิลค่าไฟสิ อากาศจะเย็นเลย ท่านจะหนาวแบบเฉียบพลันจริงๆ
ค่ะ
ค่าไฟเมื่อวานนี้ผมได้รับเรื่องไปติดตามตรวจสอบในโซเชียล โอ้โห ทุกคนบอกหนาวหิมะแทบตก ค่าไฟพุ่งพรวดเลย เดี๋ยวกลับมาฮะ
สนับสนุนโดยวิตาเดย์มะขามไฟเบอร์ดริงก์ ดีเฮลพลัสจากเมืองไทยประกันชีวิต YCN ศูนย์บริการยางรถยนต์จากโยโกฮาม่าแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย เดอะพิซซ่าคอมพานีขอบใหม่ ขอบเบคอนชีส สั่งเลย 11 12 ผมสวยได้แม่ ครีมหมักผมในตำนานโลแลนเนทูรา
เลิกงานแต่งานยังตามไม่เลิก สูตรใหม่พีจอย ได้เวลาปล่อยอารมณ์ กับบิสกิตแท่งกรอบ สอดไส้ครีมรสเบลเยียนช็อกโกแลต เนียนนุ่ม สูตรใหม่พีจอย
ไม่มีอะไร
อากาศร้อนๆก็เย็นทันใจ แถมสะอาดมั่นใจได้
Perfecting the air
Daikin.
สู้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 ไม่สู้แล้วสู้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 
ขนมบิสกิตช็อกโกแลต กินแล้วสู้ต่อ ซูซูน่ารัก อร่อยนักซูซู ขนมบิสกิตซูซู
ทนหน่อยนะ
เปลี่ยนแอร์เหอะ
ไม่จะได้เหรอ
แอร์เก่าร้อน กินไฟ
งั้นทิ้งแอร์เก่านะ
แอร์เก่ามีค่านำมาแลกใหม่ ได้ส่วนลดสูงสุด 5,000 บาท ถึง 31 ธันวาคมนี้ที่โฮมโปร
ครอบครัวคือพื้นที่ลองและเรียนรู้ ที่ลองใหม่ได้เสมอ ดื่มแล้วลองเรียนรู้ไปกับโอวัลตินที่มีโอเมก้า 369 และสารอาหารอื่นรวม 18 ชนิด
เนี่ยค่ะแม่วิธีกางเต็นท์
โอวัลติน
บางครั้งอาจไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ เราก็ยิ้มสู้ต่อ วันหนึ่งก็ทำได้เอง
หลากหลายเหตุผลที่ใครๆ เลือกที่จะสร้างบ้านกับเรา
Build to Build เป็นบริษัทที่คุณแม่แนะนำค่ะ บ้านหลังแรกของเราก็สร้างกับ Build to Build ค่ะ
คือบ้านหลังนี้เขาออกแบบได้อย่างที่ฝัน เขาใส่ใจในทุกรายละเอียด คิดถูกแล้วที่ให้ Build to Build สร้างบ้าน
ชีวิตเรานะคะอาจจะสร้างบ้านได้เพียงแค่ครั้งเดียว และนี่ก็คือเหตุผลที่เราเลือกสร้างบ้านกับ Build to Build ค่ะ
คือคำตอบที่ใครๆ วางใจเรา กลุ่มบริษัทรับสร้างบ้านคุณภาพ Build to Build
ยาเพียแคม ยาเพียแคม
ยาเพียแคม ยาเพียแคม
ยาเพียแคม
ครีมทาถูนวดปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกหลังออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาไอยาเพียแคมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
แค่ลองเปิด ความ awesome ก็เกิดแล้ว
อีสต์โคลา Born to be awesome
เกิดมาซ่ากล้าเป็นตัวเอง
ร้อนจังเลยสิ
สีทนได้ค่ะ
หายร้อนละ
สีทนได้ค่ะ สีทน
สีทนได้นะสีผนังบ้านครับ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ Advanced Titanium ทนได้ทุกสภาวะอากาศ สี Four Seasons
ผมเลือกดีเดนใช้และมั่นใจลมหายใจหอมสดชื่น
ด้วยส่วนผสมของฟลูออไรด์และสารสกัดจากธรรมชาติ ซื้อ 1 แถม 1 เพียง 99 บาทวันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566
ดีเดนยาสีฟันที่ทุกคนต้องได้ใช้ คุณภาพเกินราคา
เคล็ดลับพี่หนุ่มใช้ตลอด โลจูคิส Face Eye Neck เพราะครีมเดียวเนี่ย ทาได้ทั้งหน้า รอบดวงตาแล้วก็คอ หน้าตาคอ หน้าตาคอ โอ้โห พี่ไปเช็คมาเรียบร้อยแล้ว 99%ของกลุ่มทดลองใช้นะ จะรู้สึกได้ทั้งผิวที่ดูยกกระชับ และช่วยลดริ้วรอย และที่สำคัญพี่เป็นหนึ่งในนั้น เข้มข้นผลลัพธ์เกินคาดโลจูคิสยกระดับสู่ clinical grade ครีมเดียวที่พี่หนุ่มใช้ทุกวัน
7:11 นาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
คุณอนุทิน